หนึ่งเรื่องเล่าหนึ่งความมั่งคั่งกับช่อง Rich Moon Coin นะครับ วันนี้เรามาติดตามในเนื้อหานะครับ ทิศทางของตลาดนะ ในคลิปที่แล้วก็พูดถึง FUD ตัวใหญ่ๆนะครับ คือคุณเจเน็ตเยเลนใช่ไหม แล้วหลังจากนั้นก็อย่างที่ผมพูดแหละนะครับ คือมันเป็นการเล่นการเมืองนะครับ เพื่อจะทำให้คนอดสั่นขวัญแขวนอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็ถอดใจออกไป แล้วก็หลังจากนั้นราคาก็ขึ้นนะครับ ซึ่งเราก็ต้องมาดูทิศทางกันนะครับ ว่ามันไปยังไงตลาดโดยทั่วไป ฉะนั้นตอนนี้นะครับ โดยทั่วไปคือมันมีข่าวดีสองข่าวด้วยกัน นั่นก็คือเรื่องของหุ้นนะครับ ของสหรัฐเนี่ยทะลุ ห้าพัน จุดนะครับ ก็หลายตัวก็เอาทำไฮเลย ดีดขึ้นนะครับ แล้วก็อย่างที่สองคือเรื่องของ Spot Bitcoin อี ที เอฟ นะครับ ผู้นำก็คือ BlackRock ก็ช้อนเนี่ย Bitcoin เนี่ยเยอะมากๆนะครับ ต่อวัน ก็ตัวเลขเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปอัปเดตในข่าวของ บี อาร์ ซี สองสิบ ย่อยๆเอาอีกที ฉะนั้นทิศทางตรงนี้บอกได้เลยนะครับว่าอีกไม่เกินประมาณ สาม สัปดาห์นะ เพราะว่าไอ้หุ้นเกี่ยวกับ เอส แอนด์ พี เนี่ย พอเวลามันโตเนี่ย อ่า เงินมันจะไปที่หุ้นก่อน แล้วพอหลังจากนั้นอีกสักสัปดาห์สองสัปดาห์เงินก็จะไปที่ตัวของคริปโตนะครับ ก็อาจจะช้าหน่อย ฉะนั้น อ่า ในตอนนี้ผมจะโฟกัสอะไรนะครับ จากข้อมูลที่ข่าวเกี่ยวกับเรื่องของดิจิตอลหยวนด้วยที่จะถูกออกนำออกมาใช้นะครับ เราก็ทางจีนด้วยที่ทางคุณสีจิ้นผิงเนี่ยมีการพูดคุยกับกลต.นะครับ ของทางฝั่งของจีนแผ่นดินใหญ่ แล้วก็การเคลื่อนไหวของฮ่องกงนะครับ ที่กำลังขับเคลื่อนพวก DeFi นะครับ เราก็มีการที่พยายามตั้งนะครับหับของตัวเองนะครับ เราก็เราก็จะเห็นอีกหน่อยก็คือเครือข่ายของเขานะครับ ก็จะใหญ่ขึ้น ฉะนั้นโดยภาพรวมเนี่ยออกมาก็คือเป็นอย่างนี้แหละนะครับ ก็คือว่าอีกประมาณอาทิตย์เนี้ยนะครับ หรืออาทิตย์หน้านะครับ ซึ่งจะเป็นก่อนตัวของฝั่งของอเมริกาแน่นะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าฝั่งของอเมริกาตัวเหรียญของอเมริกาอย่างเช่น Solana Milo Pi Network นะครับ หรือตัวของ เอ แวค ไม่ได้ขึ้นต่อนะครับ ผมว่าขึ้น นะครับ และก็น่าจะทำฐานใหม่ด้วย นะครับ คือ น่าจะทำฐานใหม่นะครับ ฉะนั้น เดี๋ยวรอมันล่อย่อใหญ่ๆ เดี๋ยวก็จะเข้าค่อยเข้าไปตัวของ Solana ตัวของ bonk ตัวของอะไรพวกนี้ นะครับ ผมว่าขึ้นหมดแน่นะครับ แต่อาจจะต้องใช้เวลาหน่อย แต่ว่า เราดูเรื่องของโซแล้ว นะครับ ก็ขึ้นมาดีนะ แต่อีกตัวหนึ่งที่ขึ้นมาดีมากๆ แล้วมีทีท่าว่าจะ กรุแตกเนี่ย หรือระเบิดนะครับ นั่นก็คือตัวของ LUNA Classic ตัวของ Luna กับ USTC ผมว่าไม่เท่าไหร่หรอกนะครับ เพราะมันโดนเป็น Security อยู่ มันโดนกักไว้อยู่ นะครับ เพราะว่าเขาคงจะต้องเลือกนะครับว่า จะเอาตัวไหนขึ้น นะครับ เพราะว่าเหรียญที่อยู่ในกระดานเนี่ย มันก็ต้องมีคิว มี การพาเหรียญต่างๆเนี่ยให้ราคาขึ้นไป นะครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ฉะนั้นเราก็เห็นแล้วว่าราคาเนี่ยนะครับ ก็ค่อยๆ ก็ค่อยๆปลิดอกออกผล ในระยะสั้นเนี่ย นะครับ แล้วผมก็คิดว่า เม็ดเงินเนี่ยส่วนใหญ่ จากที่ผมเห็นเนี่ย ในช่วงตั้งแต่ก่อนฝัดของเจเน็ตเยเลนแล้วนะครับ เหรียญเนี่ยจะเข้าไปในฝั่งของ LUNA Classic ก่อน นะครับ จะมากหรือจะน้อยก็แล้วแต่ นะครับ ดังนั้นผมเชื่อว่า LUNA Classic เนี่ยจะมีการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ๆ อาจจะมินิ อาจจะอะไรอย่างเงี้ย ก่อนตัวอื่นนะครับ ก่อน Bitcoin นะครับ แล้วผมก็คิดว่าราคาในรอบนี้กรอบคือไม่เกิน เจ็ดพัน ราคาประมาณสัก สามพัน นะนะครับ ที่ศูนย์สามตัวผมก็ว่าหรูละ นะครับ เพราะว่ามันมีโจทย์อะไรเยอะแยะเลย เดี๋ยวเราก็ต้องไปว่ากัน ฉะนั้น LUNA Classic จะอยู่ประมาณนี้นะครับ จะขึ้นไปก่อนตัวอื่นเลย นะครับ ซึ่ง อ่าเหมือนกับตอนเดือนธันวาคม นะครับ พอถึงเวลาของเขาเขาก็ขึ้น นะครับ บางทีก็เป็นจังหวะที่เล่นผัดจาก บี ที ซี ก็ได้ นะครับ เพราะว่าในช่วงของ เดือนตุลามันก็มีสัญญาณขึ้นไปก่อนแล้วใช่ไหมจาก ห้าพัน นะครับ ขึ้นจาก เจ็ดพัน ห้าพัน แปดพัน เก้าพัน ขึ้นมาถึง หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็ตกลง เก้าพัน อีกรอบนะครับ แล้วก็ แปดพัน แล้วก็เป็นการขึ้นรอบใหญ่ไปถึง สองพันแปดร้อย นะครับ ที่ศูนย์ สามตัวจาก ศูนย์ สี่ ตัว ก็ในรอบนี้ก็นั่งมานั่งลุ้นกันว่าจะไปเท่าไหร่นะครับ ในส่วนที่สองนะครับ คือเหรียญของ XRP นะครับ XRP เป็นยังไงบ้างนะ ก็รู้สึกอืดๆนะครับ XRP อืดมาก นะครับ แล้วราคาเนี่ยไม่ไปสักที ตอนนี้เราต้องรอข่าวอะไรนะครับ เนื่องจากว่า XRP เนี่ยเจอฝัดใหญ่เหมือนกัน นะครับ คล้ายๆกับตัวของ LUNA Classic ก็คือ อ่า ผู้ร่วมก่อตั้งเนี่ยมีเหรียญ XRP แล้วโดนแฮกเกอร์แฮกนะครับ ก็เลยไปขอร้องจากกระดานต่างๆ ในการระงับ นะครับ อันนี้ก็เป็น FUD ตัวแรก แล้วก็ต่อมานะครับก็คือ XRP เนี่ย มีข่าวในเรื่องของ อ่า วาฬเนี่ย liquidate เยอะหรือปิดสถานะ นะครับ เนื่องจากว่าเขาน่าจะพอรู้ทิศทางของ XRP ละ นะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวที่สองที่ XRP น่าสนใจ ทำให้มันมีนักวิเคราะห์ในวิเคราะห์ราคาออกมานะครับว่า XRP ราคาน่าจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม ดอลลาร์ นะครับ เพราะครั้งที่แล้วเนี่ยที่ขึ้นไปตอนเดือน นู่นอ่ะสิงหากรกฎานะครับ ก็คือ ศูนย์จุดเก้า ใช่ไหม อันนี้ก็น่าจะขึ้นอีกนิดหน่อยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ส่วนตัวผม ถ้าจะให้เนี่ยนะครับ น่าจะไม่เกิน สาม ดอลลาร์อย่างที่เขาว่านะครับ แต่อาจจะไม่ได้อยู่ที่ หนึ่งจุดสาม จริงๆก็ได้ ใครจะไปรู้ XRP นะครับ มีเรื่องของ liquidate อีกใช่ไหม มีเรื่องของ อ่า FUD ตัว ของ XRP นะครับ แล้วก็ในช่วงสัปดาห์หน้า XRP จะต้องมีการเคลียร์กับศาล สัปดาห์นี้เคลียร์ละ สัปดาห์หน้า จะเป็นการ ชำระเงิน นะครับ ที่ มีการสรุปคดีออกมานะครับ เนื่องจาก XRP เนี่ยละเมิด เรื่องเกี่ยวกับการ ให้บริการกับนักลงทุนสถาบัน หรือสถาบันทางการเงินต่างๆ ซึ่งตรงเนี้ย ใน กฎหมายของอเมริกายังไม่ได้เอื้ออำนวย เหรียญแบบนั้นนะครับ แต่ XRP ก็คือปลดเป็นเหรียญที่ ไม่ใช่เหรียญ Security แล้ว นะครับ ซึ่งตอนนี้ ในตระกูลมันก็จะมีเหรียญอยู่เหรียญเดียวแหละที่ที่ปลดอย่างชัดเจน นะครับ กับ Luna Classic ที่ไม่โดน นะครับ ต่อมา เราพูดถึง XRP แล้วเรามาพูดฝั่งของ Elon Musk ด้วยกัน นะครับ Elon Musk เนี่ย ตอนนี้ก็ไม่ได้มีข่าวอะไรนะครับ เพียงแต่แกก็ออกข่าวเป็นเป็นระยะระยะแหละไม่ให้คนลืมแก แล้วเหรียญตอนนี้ ทางฝั่งของอีลอนเนี่ยเน้นตัวไหนที่สุด นะครับ นั่นก็คือตัวของ TokenFi นะครับ หรือตัวของ FLOKI ก็คือเน้นสองเหรียญนะครับ แต่เหรียญ FLOKI เนี่ย จะเป็นแม่แรง นะครับ คือ แรงปั๊มเนี่ยจะไปอยู่ตรงที่ FLOKI นั่นแหละนะครับ แล้ว FLOKI ก็จะแรงขึ้นไป นะครับ ฉะนั้นก็ยังมองอยู่นะครับว่า ตัวของ FLOKI จะแรง นะครับ เราก็ อาจจะช่วยให้ TokenFi เนี่ยไปอีกราคาหนึ่ง ซึ่งส่วนตัวผมมองอ่ะนะครับ คือประมาณ ศูนย์จุดสาม นะครับ ถึง ศูนย์จุดเจ็ด ในรอบนี้นะ นะครับ ถ้ามองแบบไม่กาวก็คือ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะครับ ถึง ศูนย์จุดสาม น่าจะไปรอบนี้ เพราะครั้งที่แล้วคือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ แล้วก็มีการปรับย่อปรับฐานมาหลายเดือนเหมือนกัน นะครับ นับตั้งแต่ อ่า TokenFi เข้ากระดาน Binance ที่เป็นฝั่งของ future ต่อมานะครับ เรามาพูดถึง Solana นะครับ Solana มีข่าว FUD ที่สำคัญคือเรื่องของ อ่าตัวของเครือข่ายระบบนะครับ ของ Solana ต้องปิดตัวลงแล้วก็มีปัญหา นะครับ ก็พอปิดไป ราคาก็กลับมาดีขึ้น นะครับ ดูมีแรง และดูเหมือนว่า จะทำ พยายามทำไฮใหม่นะครับ เพื่อจะปรับฐานอีกรอบหนึ่ง นะครับไฮเดิมในรอบของ Solana ตั้งแต่เดือนธันวาคือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตอนนี้ขึ้นมา หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยสิบ นะครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด และน่าจะมีการปรับตัวลงเร็วๆนี้นะครับ เพราะว่า อย่างที่ผมบอกนะครับ แล้วก็เหรียญไมโลเหรียญวิฟอะไรพวกนี้อย่างวิฟนะครับ หรือ Dog Wif Have ก็เข้ากระดาน Bitfinex ไปละนะครับ ราคาก็ไปละไมโลก็ยังนิ่งอยู่ รอสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะเป็นเหรียญอยู่ใน เหรียญในเครือข่ายเนี่ย เป็นเหรียญเฟส เฟสสุดท้ายหน่อยนะครับ สักเฟสสาม นะครับ คือเม็ดเงินจะไปพวก jupiter เอ่อไปโซจูปิแล้วต่อมาก็ jupiter พวก Pi Network หรือ Dog With Have อะไรก่อนนะครับ เราก็จะเข้าไมโลทีหลัง นะ ก็ให้ข้อมูลประมาณนี้นะครับ ก็ทิศทางเนี่ยเราพอได้แล้วว่า เหรียญไหนเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็คิดว่าเหรียญฝั่งอเมริกาอย่าง Solana เนี่ย อาจจะต้องรออาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ อาจจะมีการปรับย่อใหญ่ นะครับ แล้วก็เหรียญของ อ่าตัวของ XRP ตัวของ Luna Classic นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เหรียญฝั่งของเหรียญจีน อีกหลายๆตัวอย่างเช่น Neo Flamingo นะครับ เหรียญ ซี เอฟ เอ็กซ์ อย่างเงี้ย ผมว่ามีโอกาสไปต่อสูงมากเลย นะครับ อยู่ที่ว่า เหรียญจีนเนี่ย มันจะไปออกตัวไหนเท่านั้นเองนะครับ ก็ต้องมานั่งลุ้นด้วยกันนะครับ แต่ส่วนตัวผมผมว่าเหรียญพวกนี้ไปไกลอยู่แล้วแหละนะครับ ไม่ต้องรออะไรมาก ก็ ต้อนรับสำหรับตรุษจีนนะครับ แล้วก็ฝั่งที่เป็นเหรียญจีนน่าจะมีการขึ้นแรง แน่นอนนะครับ เพราะว่าเงินน่าจะเข้าไปทางจีนก่อน แล้วส่วนของ Bitcoin เนี่ย ก็ลุ้นด้วยกันนะครับว่า จะเกิน ห้าหมื่น ดอลลาร์วันไหน ตอนแรกก็คิดว่าไม่ได้เกินเนาะ เพราะว่า ไม่ได้ข่าวของพวก อ่า Spot Bitcoin ที เอฟ นะครับ ที่เข้ามาเล่นในฝั่งของตลาด และก็เรื่องของหุ้น คือตอนแรกไม่ได้ข่าวอย่างนั้นนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นเหรียญจีน นะครับ แล้วก็มันก็น่าจะทำให้ บางเหรียญเนี่ยมัน go to the moon นะ โดยทั่วไป ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ติดตามด้วยกันนะครับ ผมก็เห็นแล้วว่า เหรียญทุกเหรียญเนี่ยมีการปรับตัวขึ้น แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าเศรษฐกิจของอเมริกาเปราะบางมากๆ ไม่ใช่ดี นะครับ จะลงเมื่อไหร่ ก็มีโอกาสสำหรับวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตาม เรามีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ นะครับ เป็นลิงก์กลุ่มก็คือ Mission New Moon VIP นะครับ แล้วผมก็ฝากกระดาน Bitget เอาไว้ด้วยละกันนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ก็สามารถที่จะเข้าไปเก็บเหรียญต้นน้ำหรือจะฝาก Luna Classic ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อวัน ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อวัน ระยะเวลาการฝากคือ สามสิบ วัน ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ และสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่า คริปโตเคอเรนซีนะครับ จะ go to the moon ไปด้วยกัน Bitget เว็บ สาม เปลี่ยนจาก Mega Swap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดาน ใต้